ครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน สำนักงานเขตพญาไท ชื่อโครงการ เขตพญาไทบริการฉับไว แก้ไขปัญหารวดเร็ว นวัตกรรมที่พัฒนา คู่มือแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ และติดตามผ่าน ไลน์ Notify สอดคล้องกับนโยบายผู้ว่ากทม พี ศูนย์ห้าเจ็ด รายงานปัญหาโดยประชาชน แก้ปัญหาโดยกทม ผ่านแพลตฟอร์ม Traffy Fondue แนวคิด การดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วน แต่พบปัญหาบางเรื่องไม่สามารถดำเนินการได้อย่างทันท่วงที เนื่องจากเกี่ยวข้องกับหลายส่วนราชการที่มีการบังคับใช้กฎหมายที่แตกต่างกัน ประเด็นปัญหา ความท้าทาย ความต้องการ ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์เขตพญาไท ให้บริการรับเรื่องจากหลายช่องทาง ทั้งช่องทางออนไลน์ และยื่นคำร้องด้วยตนเอง ซึ่งการดำเนินการแก้ไขปัญหา บางเรื่องไม่สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากเกี่ยวข้องกับหลายส่วนราชการ รวมถึงมีการแจ้งจากหลายช่องทาง โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แต่อาจไม่ได้แจ้งผู้ร้องให้ครบทุกช่องทาง กลายเป็นเรื่องคงค้าง จึงต้องมีการจัดทำคู่มือ การแก้ไขเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เขตพญาไท เพื่อความชัดเจนในการดำเนินการแก้ไขปัญหา และจัดตั้งกลุ่มประสานงาน ติดตามการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เขตพญาไท ผ่าน ไลน์ Notify วัตถุประสงค์ หนึ่ง แก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้รับบริการมีความพึงพอใจมากขึ้น สอง จัดทำคู่มือการแก้ไขเรื่องร้องเรียน เพื่อความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาให้เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด สาม จัดตั้งกลุ่มประสานงาน ติดตามการแก้ไขปัญหาผ่าน ไลน์ Notify ระยะเวลาดำเนินการ ภายในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนการดำเนินการ หนึ่ง การสร้างนวัตกรรม จัดตั้งคณะทำงาน จัดทำคู่มือการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน และระบบติดตามผ่าน ไลน์ Notify สอง การนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ เผยแพร่คู่มือแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน รวมถึงกำกับและติดตามผ่าน ไลน์ Notify สาม การติดตามผลการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ ประเมินความพึงพอใจจากผู้รับบริการ นวัตกรรมที่พัฒนาคือ คู่มือแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เขตพญาไท และเครื่องมือที่ใช้พัฒนานวัตกรรม คือ ไลน์ Notify เครื่องมือที่ใช้พัฒนานวัตกรรม ไลน์ Notify ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถแก้ไขเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของเขตพญาไทได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ การติดตามประเมินผลจำนวน สี่ ตัวชี้วัดได้แก่ หนึ่ง นวัตกรรมที่พัฒนาคือ คู่มือการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน และ ไลน์ Notify สอง ร้อยละความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรม สาม ร้อยละความสำเร็จของการแก้ไขปัญหาที่แล้วเสร็จ สี่ ประสิทธิภาพการแก้ไขเรื่องร้องเรียน ผ่านแพลตฟอร์ม Traffy Fondue กลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายที่ใช้นวัตกรรม ได้แก่ คณะผู้บริหาร และข้าราชการบุคลากรเขตพญาไท สอง กลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับผลกระทบจากการนำนวัตกรรมไปใช้ได้แก่ ผู้รับบริการหรือผู้แจ้งร้องเรียน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เรื่องร้องเรียนของเขตพญาไท สามารถแก้ไขได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด สอง มีคู่มือแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล สาม สามารถใช้ ไลน์ Notify เป็นเครื่องมือกำกับและติดตามการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เขตพญาไท ไม่มีการใช้งบประมาณ เนื่องจากเป็นโปรแกรมใช้ฟรี